ตอนที่ 1059 สถานการณ์โดยรวมได้รับการตัดสินแล้ว ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันของผู้เล่นชายในที่สุดพวกเขาจะเข้าสู่3อันดับแรกยกเว้นว่าทางซานเสถียรแล้วจากนั้นจะมีการต่อสู้ระหว่างราชามังกรสดใสซูอันยูหนิงเฉินและจินอันกัว และหนิงเฉินและจินอันกัวสวมกางเกงขายาวดังนั้นมันจึงเป็นไปได้มากสำหรับพวกเขาที่จะดำเนินการบางอย่างที่ซ่อนอยู่ อย่างไรก็ตามใครบ้างที่ไม่มีความเห็นแก่ตัวถึงแม้ความสัมพันธ์ส่วนตัวจะดี ตอนนี้จินอันกัวมีเพียงชัยชนะเดียวเท่านั้นหนิงเฉินชนะ2ครั้งหากคุณปล่อยให้หนิงเฉินมีอีกเกมหนึ่งหนิงเฉินจะมีชัยชนะ3ครั้งและเขาจะเทียบเท่าซูอันยูราชามังกรแห่งแสง มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะเอาชนะซูอันยูในภายหลังแต่อย่างน้อยเขาก็สามารถรักษาคะแนนเช่นเดียวกับจินอันกัวแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการต่อสู้ระหว่างเขากับจินอันกัวใครชนะก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เหตุผลที่ถังซานต้องการให้หนิงเฉินเป็นคนใจดีก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณานี้ตอนนี้ราชามังกรทมิฬลี่เจ้าเฟิงถอนตัวจากการแข่งขันมันเทียบเท่ากับการให้จินอันกัวและซูอันยูได้รับชัยชนะอีกครั้งโดยไม่ต้องต่อสู้ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพวกเขามากเกินไปสิ่งที่เขาต้องการสร้างคือให้จินอันกัวแข่งขันกับหนิงเฉินด้วยตัวเองถึงเวลานั้นก็แล้วแต่คุณ ดังนั้นตราบใดที่จักรพรรดิอสูรแมมมอธผู้ยิ่งใหญ่มีความคิดเกี่ยวกับตำแหน่งของจักรพรรดิเขาก็จะยอมรับเงื่อนไขที่เขาเสนอให้หนิงเฉินในวันนี้อย่างแน่นอน เขาเอาชนะคนที่แข็งแกร่งมากมายและตอนนี้ใครจะกล้าพูดว่าเขาสามารถเอาชนะตัวเองได้และเมื่อหนิงเฉินแพ้เขาเกือบจะถอนตัวจากการแข่งขัน3อันดับแรก อันที่จริงถังซานไม่ได้วางแผนที่จะเข้าร่วมใน3แมตช์ถัดไปราชาลี่หยางเขาขี้เกียจเกินไปที่จะต่อสู้ไม่ผิดหรอกที่จะเผชิญหน้ากับจักรพรรดิเทียนหยาง และแม้ว่าเขาจะชนะอีกหนึ่งเกมความแข็งแกร่งของราชาลี่หยางก็ไม่มีโอกาสหากร่างสีทองอมตะยังคงต่อสู้อยู่ในมือของเขาหากไม่มีร่างสีทองอมตะมันก็จะไม่มีทางเป็นไปได้เลย ระหว่างทางกลับทางซานได้เข้าใจแล้วว่าทำไมร่างสีทองแห่งความอมตะจึงอยู่ที่เจียงเฉินแทนที่จะเป็นราชาลี่หยางนี่ไม่ใช่เพียงเพราะความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายเจียงเฉินอาจจะดีกว่าอีกเหตุผลหนึ่งคืออยู่ฝ่ายชาย การป้องกันของร่างกายสีทองอันเดสนั้นต่อต้านการโจมตีทางกายภาพและการโจมตีด้วยพลังสายเลือดแต่ไม่มีผลต่อโชค ด้วยร่างกายสีทองแห่งความเป็นอมตะราชาลี่หยางไม่สามารถหยุดลูกแก้วแห่งความพินาศได้จะดีกว่าถ้าวางไว้ในมือของเจียงเฉินและชนะตำแหน่งจากผู้เล่นหญิงที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอน เหตุที่ดอกทานตะวันรู้ว่าลูกแก้วแห่งความพินาศอยู่ฝ่ายชายของผู้เล่นมันอาจเป็นธุรกรรมระหว่างจักรพรรดิ มันน่าจะทำลายแผนเดิมของจักรพรรดิหลายองค์ไปเสียแล้วตัวอย่างเช่นออกยักษ์บีมอนและตระกูลแมมมอธทองคำอาจคิดมานานแล้วว่าจะทำให้จินอันกัวและหนิงเฉินร่วมมือกันและร่วมมือกันเพื่อให้มีคุณสมบัติเรามารวมซูอันยูเข้าด้วยกันอีกครั้ง ความแข็งแกร่งที่บีเฮมอสแสดงออกในครั้งนี้ค่อนข้างทรงพลัง อย่าดูถูกจินแองกูโอที่ผลงานแย่นะโชคไม่ดีเลย แต่ทั้งเขาและหลานโม่เฉียนต่างก็มีพลังมหาศาลจริงๆเป็นไปได้ที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ถ้าคุณเพิ่มหนิงเฉินอีกคนพวกเขาทั้งสามต่อสู้เพื่อบัลลังก์ด้วยกัน และพวกเขาก็มีโอกาสได้เสมอ ในทางตรงกันข้ามความหวังของมังกรอยู่ในราชามังกรสว่างซูอันยูและราชามังกรมืดลี่เจ้าเฟิงแต่พวกมันอยู่ในค่ายต่างๆและจะไม่ร่วมมือกันอย่างแน่นอน พวกเขายังต่อต้านซึ่งกันและกัน เผ่าสัตว์ประหลาดที่ดูน่าสังเวชคือกลุ่มสัตว์ประหลาดฟีนิกซ์เป็นที่ชัดเจนว่าจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดของหลง เฟิงและบีมอนคือจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่ยังไม่ตายของเผ่าปีศาจฟีนิกซ์ แต่ในการแข่งขันครั้งนี้ถึงแม้จะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปแล้ว แต่ก็ชัดเจนว่าไม่มีโอกาสได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงผิวเผินไม่มีใครรู้ว่าความคาดหวังที่แท้จริงของจักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายนั้นตกอยู่ที่เสี่ยวเหมย บนพื้นผิวเขาไม่ต้องการที่จะแย่งชิงจักรพรรดิที่3ของเผ่าฟีนิกซ์เพื่อดึงดูดฝูงชนให้โจมตีเขา อันที่จริงเขาได้วางแผนไว้แล้วอย่างลับๆการต่อสู้ที่เปิดเผยและเป็นความลับระหว่างจักรพรรดิเหล่านี้เพราะว่าทางซานเองรู้ข้อมูลภายในบางอย่างสามารถคำนวณได้ เจ้าเล่ห์ที่สุดคือจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่ยังไม่ตาย ด้านผู้เล่นหญิงหลังจากการต่อสู้ในวันนี้เสี่ยวเหมยไม่ควรมีคู่ต่อสู้การเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นสิ่งที่แน่นอน อันดับก็น่าจะเป็นที่หนึ่งเช่นกัน มันไม่ง่ายเลยที่จะเจอคนที่เป็นคนแรกเช่นกัน มากยิ่งดีขั้นตอนสุดท้ายคือการคัดออก2ครั้งและหากคุณแพ้2เกมคุณจะแพ้ในเกมเป็นที่แรกสำหรับทั้งชายและหญิง หากพวกเขาชนะเสมอพวกเขาจะพบกันในรอบชิงชนะเลิศเท่านั้น นี่ต้องเป็นกรณีที่ดีที่สุด ทุกอย่างเป็นไปตามแผน จุดสนใจต่อไปคือวิธีการเอาชนะซูอันยูในเกมถัดไป ถ้าคุณต้องการที่จะเอาชนะเขาฉันกลัวว่าคุณจะต้องแสดงทักษะที่แท้จริง โดยการเอาชนะซูอันยูและปล่อยให้ซูอันยูเข้าสู่กลุ่มผู้แพ้เท่านั้น เขาจะหลีกเลี่ยงการพบกับลูกชายคนสวยที่อยู่ในกลุ่มของผู้ชนะ หลีกเลี่ยงซูอันยูโอกาสของคู่ต่อสู้คนอื่นที่ต้องการเอาชนะเซียวเหมยนั้นต่ำมาก ดังนั้นสำหรับฉันในขั้นตอนสุดท้ายยกเว้นเมื่อเผชิญหน้ากับเซียวเหมย ฉันไม่สามารถแพ้เกมได้ ฉันมีแผนที่สมบูรณ์สำหรับแผนต่อไปในใจแล้ว รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของทางซานเซียวเหมยรอให้ฉันแต่งงานกับคุณอย่างถูกต้อง รอบที่ 4 ของรอบโรบินจบลงแล้วรอบนี้2เกมที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ2เกมแรก เนื่องจากการถอนตัวของราชามังกรทมิฬลี่เจ้าเฟิงราชามังกรผู้สดใสซูอันยูจึงลาก่อนและชนะชัยชนะโดยอัตโนมัติจินอันกัวประสบความสำเร็จในการเอาชนะราชาลี่หยาง และได้รับชัยชนะหญิงเฉินและลูฟูเหยามีการแข่งขันชักเกย่อยาวนาน1ชั่วโมงในท้ายที่สุดลูฟูเหยาและแพ้เกมโดยอาศัยพลังป้องกันอันแข็งแกร่งของเขา ยกเว้นถังซานหลังจากรอบนี้ซูอันยูและหนิงเฉินชนะทั้ง3และจินอันกัวชนะ2ราชามังกรทมิฬลี่เจ้าเฟิงชนะ2เกมเช่นกัน แต่เนื่องจากเขาถอนตัวจากการแข่งขันเขาจึงไม่จำเป็นต้องนับอีกต่อไปสถานการณ์ด้านผู้เล่นชายมีความชัดเจนอยู่แล้ว ในด้านของผู้เล่นหญิงคุณชายเมยอชนะ4ใน4การต่อสู้และโดดเด่นจากฝูงชนการปะทะกันระหว่างครึ่งบนแอร์และครึ่งล่างเพิ่งเริ่มต้นขึ้นและจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ว่าใครจะได้3อันดับแรกในท้ายที่สุดแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าโอกาสที่เสี่ยวเหมยจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนั้นมีสูงมากในเรื่องนี้ในอาณาจักรเทียนยูการสนับสนุนของเสี่ยวเหมยได้พุ่งสูงขึ้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผู้ชมไม่คาดคิดก็คือความนิยมเพิ่มสูงขึ้นและจินเหมียวหลินนักรบเหรียญอเมทิสที่ทะยานเจ้าเมืองไม้และสังฆราชของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองหายตัวไปหลังจากการแข่งขันรอบนี้ ใช่หายไปเมื่อการแข่งขันรอบต่อไปมาถึงจินเหมียวหลินไม่ได้มาที่สถานที่แข่งขันเลยดังนั้นรอบปัจจุบันขององค์การแข่งขันจึงเสร็จสมบูรณ์ สิ่งนี้ทำให้ผู้ชมหลายคนผิดหวังที่รอคอยที่จะได้เห็นสิ่งอื่นที่เขาสามารถทำได้แม้แต่เสียงเรียกร้องขอเงินคืน นอกจากนี้ยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับการขาดงานของจินเหมียวหลินจากการแข่งขันในหมู่พวกเขาข้อความที่เป็นกระแสหลักส่วนใหญ่นั้นเป็นธรรมชาติเนื่องจากคะแนนของเขาได้แชมป์ไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมในการแข่งขันต่อไปเพื่อแสดงความสามารถของเขามากขึ้นรักษาความสามารถของเขาให้ดีและใช้พวกเขาในการแข่งขันต่อไปนี้ เพราะตอนนี้จินเหมียวหลินชนะไปแล้ว6ครั้งและตอนนี้มีเพียงคนเดียวที่ยังคงมีโอกาสชนะ6คือซูอันยู และซูอันยูยอมรับในการต่อสู้กับเขาซูอันยูก็จบการปัดเศษด้วยชนะ6ครั้งดังนั้นจินเหมียวหลินจะยังคงมีคุณสมบัติเป็นผู้เล่นชายคนแรกและไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมในเกมต่อไปนี้จริงๆนอกจากข้อความนี้แล้วยังมีคนบอกว่าเขามีทักษะไม่ดีเป็นต้นแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ชมจะไม่พอใจอย่างมาก การเดาว่าการต่อสู้ของนักรบเหรียญออเมทิสนั้นเป็นเรื่องสนุกที่สำคัญสำหรับพวกเขาในการชมการต่อสู้อยู่แล้วและตอนนี้ความสนุกนี้ก็หมดไปมากเสียจนความนิยมโดยรวมของยุทธการจักรพรรดิได้รับผลกระทบ บทที่ 1066 ครั้งสุดท้ายอย่างไรก็ตามผู้เล่นหญิงไม่ได้ทำให้พวกเขาผิดหวังในเกมต่อไปนี้เสี่ยวเหมยแสดงความแข็งแกร่งอย่างมากผู้เล่นหญิงคนอื่นๆก็หมดทุกวิธีเช่นกัน แต่พวกเขาไม่สามารถหยุดความคมของดาบอาชูราได้ดังนั้นผู้เล่นหญิงสองคนแม้เลือกที่จะยอมรับความพ่ายแพ้เพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บด้วยสถิติชัยชนะ 8 ครั้งเสี่ยวเหมยชนะคะแนนสูงสุดของผู้เล่นหญิงทั้งหมดและผู้เล่นราวโรบินและเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ในด้านของผู้เล่นชายการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดเป็นไปตามที่ถังซานคาดไว้จินอันกัวและหนิงเฉินได้ต่อสู้กันการต่อสู้นั้นมืดมนและมืดมนทั้งสองฝ่ายแม้แต่ผลบลูโกก็ถูกนำมาใช้ในท้ายที่สุดหนิงเฉินก็ใช้ความสามารถในการป้องกันที่แข็งแกร่งจนสามารถเอาชนะจินอันกัวได้เพียงเล็กน้อยไม่ว่าสิ่งนี้จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างแมมมอธสีทองกับเบเฮมอธหรือไม่ก็ยากที่จะพูด โชคดีที่ฝั่งผู้เล่นหญิงหลานโม่เฉียนก็ตัดขาดเช่นกัน ในท้ายที่สุดผู้เล่นหญิง3คนที่ผ่านการคัดเลือกได้แก่เสี่ยวเหมยเจียงเฉินและหลานโม่เฉียนเสี่ยวเหมยชนะเกมมากที่สุด รองลงมาคือเจียงเฉินและหลานโม่เฉียนที่3ในการปะทะกันระหว่างเจียงเฉินและหลานโท่เฉียนสิ่งประดิษฐ์อันยิ่งใหญ่2ชิ้นของหลานโม่เอเฉียนไม่สามารถทำลายการป้องกันของร่างกายสีทองอันเดดได้และในที่สุดพวกเขาก็พ่ายแพ้สิ่งนี้แสดงให้เห็นบทบาทชี้ขาดของร่างทองคำอันเดดในเกม ทางด้านผู้เล่นชายโดยธรรมชาติแล้วจินเหมี่ยวหลินซูอันยูและหนิงเฉินเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ หลังจากรอบโรบินมีพัก3วัน3วันต่อมาการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของจักรพรรดิจะเริ่มขึ้นผู้ที่สามารถเป็นผู้ชนะการต่อสู้ของจักรพรรดิและตัวเลือกแรกสำหรับการสรรหาญาติในการแข่งขันนั้นขึ้นอยู่กับการคัดออก2ครั้งของรอบชิงชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศ ตามระบบการแข่งขันแบบ double limited ผู้เล่นอันดับ1พบกับผู้เล่นอันดับ3หญิงผู้เล่นอันดับ1พบกับผู้เล่นชายอันดับ3และผู้เล่นอันดับ2เผชิญหน้ากัน ผู้ชนะ3คนไปที่สายบนและผู้แพ้3คนไปที่สายล่าง จากนั้นตามลำดับคะแนนในกลุ่มโรบินในบรรดาผู้เล่น3คนในกลุ่มผู้ชนะ2คนที่มีคะแนนน้อยกว่าในรอบโรบินจะจับการแข่งขันก่อนและผู้แพ้จะเข้าสู่กลุ่มผู้แพ้ผู้ชนะก็เล่นผู้เข้าแข่งขันอีกคน เช่นเดียวกับวงเล็บด้านล่างผู้เล่นที่มีคะแนนต่ำสุดจะต่อสู้ก่อนแต่ผู้แพ้จะถูกกำจัดโดยตรงถ้าเขาชนะเขาจะเล่นกับผู้เล่นคนอื่นในกลุ่มผู้แพ้ต่อไปถ้าเขาชนะอีกครั้งเขาสามารถท้าทายผู้ที่ตกจากผู้แพ้ได้ ในช่วงเวลาเช่นนี้ประโยชน์ของแต้มสูงในโรบินแบบกลมมีความสำคัญมาก ยกตัวอย่างเช่นเสี่ยวเหมยผู้เล่นที่มีคะแนนรวมสูงสุดในการแข่งขันแบบราวโรบินที่จริงแล้วตราบใดที่เธอชนะ1เกมนั่นคือถ้าเธอเอาชนะหนิงเฉินเธอจะอยู่ในอันดับต้นๆอย่างแน่นอน3ในการต่อสู้ของจักรพรรดิ ผู้เล่นคนอื่นๆทั้งหมดต้องการชัยชนะอย่างน้อย2ครั้งเพื่อรักษาตำแหน่ง3อันดับแรก นี่จึงเป็นสาเหตุที่ผู้ชมหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมถังซานจึงไม่สู้ต่อในรอบราวโรบินเพื่อให้ได้คะแนนรวมที่1เขามีคะแนนโบนัส2แต้มสำหรับการชนะถ้าเขาชนะทั้งหมดเป็นไปได้อย่างแน่นอน แน่นอนว่ายังมีอีกหลายคนที่คิดว่าเขาทำถูกเพื่อซ่อนความสามารถของเขาให้มากที่สุดและใช้พวกเขาในรอบชิงชนะเลิศ ด้วยคะแนนของถังซานตราบใดที่เขาชนะ1เกมในรอบชิงชนะเลิศและสามารถเข้าสู่สายบนได้สำเร็จก็มีโอกาสมากที่จะชนะ3อันดับแรกมีโอกาสล้มเหลวอย่างน้อย2ครั้ง เมื่อใกล้ถึงรอบชิงชนะเลิศบรรยากาศในสนามบรรพบุรุษทั้งหมดก็ตึงเครียดและตอนนี้เหล่าสัตว์ประหลาดและวิญญาณที่เปิดเกมและเข้าร่วมการแข่งขันกำลังจะหักต้นขาของพวกเขา เพราะพวกเขาค้นพบว่าเมื่อตลาดเพิ่งเปิดถ้ามีคนมาปราบม้ามืดตัวใหญ่จินเหมียวหลินและถ้าจินเหมียวหลินชนะในการต่อสู้ของจักรพรรดิในที่สุดมันก็เป็นโชคลาภจริงๆความสนใจเป็นอย่างมากมันตีจินเหมียวหลินเมื่อนึกถึงตอนนี้นี่อาจเป็นสิ่งที่กลุ่มต้นไม้น้ำเงินทองทำเอง ตอนที่จินเหมียวหลินเพิ่งโผล่เข้ามาในราชสำนักที่ฉันไม่รู้ว่ามีผู้ประมูลกี่คนที่คิดว่าเขาโง่และรวยแต่ตอนนี้การดูถูกทั้งหมดกลับกลายเป็นการสรรเสริญทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว โดยธรรมชาติแล้วถังซานจะไม่คิดถึงคำถามเหล่านี้และจริงๆแล้วเขายุ่งมากใน3วันนี้และเตรียมการอย่างเข้มข้นอยู่เสมอรวม3วันที่เขาไม่ได้เล่นเขามีทั้งหมด6วัน ในช่วง6วันที่ผ่านมาแม้แต่ผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองก็ยังไม่เห็นเขา เขาขังตัวเองอยู่ในห้องและปิดประตูอยู่เสมอโดยบอกว่าเขากำลังหลบหนีไปยังโลกภายนอก สิ่งนี้ยังบังคับชายที่แข็งแกร่งจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ต้องการมาติดต่อความสัมพันธ์เพื่อยอมรับความจริงที่ว่าประตูถูกปิด ท้ายที่สุดเป็นที่เข้าใจกันว่าอะไรจะสำคัญไปกว่าการต่อสู้เพื่อจักรพรรดินั่นคือการต่อสู้เพื่อบัลลังก์ของจักรพรรดิ สำหรับสิ่งที่ถังซานกำลังทำอยู่นั้นมีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ ผู้เล่นทั้ง6ที่เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเตรียมการอย่างไม่ต้องสงสัยระบบกำจัดคู่เกมแรกมีความสำคัญแม้แต่เสี่ยวเหมย เพราะตราบใดที่คุณแพ้ในเกมมันยากมากที่จะเป็นแชมเปี้ยนที่ดีที่สุดและคุณต้องชนะเกมให้มากขึ้นและถ้าเกมแรกชนะก็เป็นไปได้มากว่า3เกมจะสามารถคว้าแชมป์ได้ ดังนั้นการชนะเกมแรกจะทำให้คุณมีโอกาสมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ครั้งนี้ต่างจากกรอบน็อกเอาท์และรอบโรบินทุกคนรู้อยู่แล้วว่าใครคือคู่ต่อสู้ของพวกเขา ในรอบแรกของรอบชิงชนะเลิศถังซานพบกับหลานโม่เฉียนและเสี่ยวเหมยเผชิญหน้ากับหนิงเฉินซูอันยูเล่นกับเจียงเฉิน มันเทียบเท่ากับถังซานและเสี่ยวเหมยที่เผชิญหน้ากับหลานโม่เฉียนหนิงเฉินและภรรยาของเขา ถังซานเผชิญหน้ากับหลานโม่เฉียนผู้มีดาบเอปี้สิ่งประดิษฐ์อันยิ่งใหญ่2เล่มและเสี่ยวเหมยเผชิญหน้ากับหนิงเฉินซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นคนแรกในแง่ขององค์การป้องกันที่แท้จริงในการแข่งขันครั้งนี้ แม้ว่าเขาจะไม่มีร่างกายสีทองอมตะแต่ก็สามารถเห็นได้จากการปะทะกันอันทรงพลังระหว่างมันกับจินอันกัวว่าพลังป้องกันของมันอาจไม่ด้อยไปกว่าเจียงเฉินผู้ซึ่งถือร่างทองคำอมตะ การเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหมายความว่ามีโอกาสมากที่จะได้ครองบัลลังก์สุดท้ายในกรณีนี้ทุกเผ่าพันธุ์จะต้องทำให้ดีที่สุด เมื่อถังซานอยู่ในความสันโดษเสี่ยวเหมยซึ่งอยู่อย่างสันโดษก็ไม่สงบในใจ เพราะถังซานหายตัวไป เธอกัดฟันและเอาชนะศัตรูที่ทรงพลังในการแข่งขันแบบราวโรบินต่อไปดาบอาชูรามีบทบาทสำคัญ อาจกล่าวได้ว่าหากไม่มีดาบอาชูราล้มเหลว เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะเอาชนะสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อเธอได้คะแนนมากที่สุดและเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แต่พบว่าถังซานยังไม่แสดงอาการใดๆ ผู้เล่นชายเพียง3คนที่ผ่านเข้ารอบคือจินเหมียวหลิน ซูอันยูและหนิงเฉิน ดูเหมือนจะไม่ใช่ถังซาน จินเหมียวหลินเป็นมรดกของบรรพบุรุษของต้นไม้และตอนนี้ผู้มีชื่อเสียงที่ใหญ่ที่สุดในราชสำนักบรรพบุรุษซึ่งดูแลกลุ่มต้นไม้น้ำเงินทองเป็นเมืองไม้ รูปแบบการต่อสู้นั้นแปลกมากเขามักจะมองตัวเองอย่างเจ้าเล่ห์ ไม่ต้องพูดถึงซูอันยูมันคือตระกูลมังกร ราชามังกรผู้สดใสแม้ว่ามันจะดูเด็กแต่จริงๆแล้วอายุมากกว่า100 ปีมันเป็นหนึ่งในผู้นำที่เป็นที่ยอมรับของเผ่ามังกร หนิงชิยอและหลานมั่วเฉียนต่างก็เป็นสามีภรรยากัน แม้ว่าการป้องกันขั้นสูงสุดของเขาจะทำให้เสี่ยวเหมยเกิดความสงสัย เมื่อเห็นหนิงเฉินกอดหลานมั่วเฉียนครั้งหนึ่ง เธอมั่นใจว่านี่เป็นความจริงด้วย ไม่อย่างแน่นอน ถังซานอยู่ที่ไหนเขาสัญญาอย่างชัดเจนว่าเขาจะแต่งงานกับเขาทันทีหลังจากการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยปรากฏตัว เธอมั่นใจในความสามารถของถังซานก่อนการแข่งขันจะเริ่มเธอกลัวถังซานเปิดเผยตัวตนของเขามากกว่า จึงดึงดูดการโจมตีของจักรพรรดิ อย่างไรก็ตามเมื่อเกมจบลงทางซานก็ยังไม่ปรากฏตัวและเสี่ยวเหมยก็ยิ่งตื่นตระหนกมากขึ้นไปอีก เขากำลังทำอะไรทำไมไม่มีวี่แววเลย เพราะเธอไม่สามารถช่วยได้เธอจึงพยายามติดต่อเขาอย่างเงียบๆผ่านเจตนาดาบแต่คราวนี้ไม่ได้ผลทางซานไม่ตอบสนองใดๆราวกับว่ามันหายไปแล้วจริงๆ